ทำไมเซ็นทรัลถึงชอบสร้างห้างโรงแรมออฟฟิศให้อยู่ด้วยกัน สมัยก่อนนะครับเวลาที่เราเนี่ยอยากจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งเราก็ต้องไปที่ศูนย์การค้าถูกต้องไหมครับแล้วถ้าเรานะครับอยากจะไปท่องเที่ยวเราก็ต้องจองโรงแรมเอาไว้เป็นที่พักแต่ในปัจจุบันนี้นะครับศูนย์การค้าหลายๆแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเซ็นทรัลเนี่ยเขานะครับมักจะสร้างให้มีโรงแรมแล้วก็ออฟฟิศอยู่ด้วยกันเสมอเลยครับโดยโครงการลักษณะนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่าโครงการประเภท Mixed Use นั่นเองแล้วคำว่า Mixed Use คืออะไรทำไมสมัยนี้ถึงเป็นที่นิยมลงทุนแมนจะเล่าให้ฟังครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
โดยคำว่า Mixed Use นะครับจะใช้เรียกโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มีทั้งการอยู่อาศัยแล้วก็การประกอบธุรกิจต่างๆอยู่ในพื้นที่เดียวกันครับโดยส่วนมากนะครับก็มักจะประกอบไปด้วยศูนย์การค้าโรงแรมออฟฟิศคอนโดมิเนียมรวมอยู่ในพื้นที่เดียวกันเป็นต้นครับในปัจจุบันนี้นะครับโครงการประเภท Mixed Use เนี่ยเป็นที่นิยมของนักธุรกิจจำนวนมากครับแล้วก็มักจะพัฒนาในพื้นที่ที่ราคาที่ดินเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนั่นเองครับซึ่งทำให้การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ประเภท single use เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่ากับราคาที่ดินสักเท่าไหร่ครับอีกทั้งในปัจจุบันนี้นะครับพฤติกรรมของผู้คนเนี่ยก็มีความเปลี่ยนไปครับเพราะทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบมากยิ่งขึ้นทำให้ต้องการอะไรที่มันดูสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับคำว่าครบจบในที่เดียวจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้ทุกคนลองนึกภาพดูนะครับหากเราเนี่ยทำงานอยู่บนออฟฟิศแล้วเราอยากจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งขึ้นมาเรานะครับก็สามารถกดลิฟต์ลงมาซื้อของได้ทันทีเลยหรือแม้แต่บางทีถ้าเราหิวนะครับเราก็สามารถไปที่ร้านอาหารได้เลยโดยที่ไม่ต้องขับรถออกไปข้างนอกด้วยซ้ำหรือแม้แต่หากเราทำงานอยู่ในออฟฟิศที่อยู่ในพื้นที่เดียวกับคอนโดของเรามันจะสะดวกสบายสักแค่ไหนกันทีนี้นะครับเรามาดูประโยชน์ในมุมของผู้ประกอบการธุรกิจกันบ้างว่าเขาจะได้อะไรจากโครงการ Mixed Use หรือในมุมของผู้ประกอบการที่มาเช่าพื้นที่ในโครงการนะครับเขาเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันโดยเขาจะได้ทั้งลูกบ้านจากคอนโดมิเนียมหรือว่าผู้ที่แวะเวียนมายังออฟฟิศนะครับมาเป็นฐานลูกค้าให้กับกิจการของตัวเองนั่นเองมาถึงตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโครงการประเภท Mixed Use เนี่ยสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบันที่มีความเร่งรีบมีความรักความสะดวกสบายได้เป็นอย่างดีครับนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถตอบโจทย์แก่ผู้ที่มาประกอบกิจการในโครงการได้อีกด้วยที่นี้นะครับเราลองมาดูกันดีกว่าว่าโครงการประเภท Mixed Use ในประเทศไทยเนี่ยมีโครงการไหนที่น่าสนใจกันบ้างครับที่แรกครับจะพาทุกคนไปดู centralworld จากกลุ่มเซ็นทรัลนะครับโดยที่นั่นเนี่ยก็จะมีทั้งออฟฟิศโรงแรมแล้วก็ศูนย์การค้ารวมอยู่ในพื้นที่เดียวกันต่อมาที่ไอคอนสยามจากกลุ่ม ซี พี ครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีทั้งศูนย์การค้าแล้วก็คอนโดมิเนียมรวมอยู่ในโครงการเดียวกันครับส่วน True Digital Park จากกลุ่ม True นะครับก็จะมีทั้งออฟฟิศสำหรับสตาร์ทอัพศูนย์การค้าแล้วก็คอนโดมิเนียมครับเมกาซิตี้บางนาจากกลุ่มเซ็นทรัลเช่นเดียวกันอันนี้เนี่ยเขามีทั้งศูนย์การค้าหมู่บ้านแล้วก็โรงเรียนครับซึ่งต้องบอกนะครับผมว่าจริงๆแล้วการสร้างโครงการประเภท Mixed Use เนี่ยเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองที่ราคาที่ดินเนี่ยมันแพงอย่างเช่นกรุงโตเกียวในประเทศญี่ปุ่นเป็นต้นครับโดยโครงการประเภท Mixed Use ของกรุงโตเกียวที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับนั่นก็คือสถานีรถไฟนั่นเองครับซึ่งมักจะอยู่รวมกับโรงแรมแล้วก็ศูนย์การค้าครับซึ่งจะเป็นการใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ รวมถึงจะเป็นการทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาในการเดินทางอีกด้วย สรุปแล้วนะครับการพัฒนาโครงการประเภท Mixed Use เนี่ยจะมีส่วนช่วยทำให้โครงการต่างๆ สามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับและเมื่อโครงการต่างๆนะครับประสบความสำเร็จแล้วเป็นธรรมดาครับผมที่ที่ดินบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีราคาพุ่งสูงขึ้นไปได้อีก อย่างเช่นพื้นที่แถบเจริญนครครับทุกคนรู้กันไหมว่าก่อนที่ห้างไอคอนสยามจะมาเปิดนะครับราคาที่ดินแต่ก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อตารางวาครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับหลังจากที่ห้างมาเปิดตัวบางแปลงนะครับมีราคาขายมากกว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อตารางวาเข้าไปแล้วครับ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย